แข็งแรงทำงานอะไรเอ่ย
ค้าขาย
ขายอะไรครับ
ขายเสื้อผ้า
โอ้
พนมมือ
ดีขึ้นนะ61 2 63 ฮึบโอเคอ่ะมาแบมือ จับอะไรก็เป็นเงินทอง เอาพนมมือ หัวดีๆเด้อหน้ามานี่ ไปมา60ก็ได้กินข้าวแล้วกู โอเค
ได้แตะของปู่ที่
เอามา โอเคนะมา เขียนเลย อยากได้อะไรขอเลย
เขียนไม่ค่อยเป็นเลย
ได้ ทำงานอะไรครับขายเสื้อผ้าเหมือนกันนะ
เปล่าอยู่บ้านเฉยๆสุขภาพแข็งแรงเขียนยังไง
โอ้สบาย สุขภาพอย่างเดียวต่อสอเสือสระอุขอไข่ พออภาพขอไอ้แข็งอะไร
สุข
เอาที่ตามเราเข้าใจอะพอไม่จำเป็นเขียนผิดเขียนถูกผมเข้าใจหมด ไว้พอที่ขอแล้ว
แข็งแรงหายจากโรคมะเร็ง
ใช่ โรคอะไรนะ
มะเร็ง
เป็นมะเร็งกันเหรอเป็นที่ไหน
ใช่เต้านม
อ๋อผ่ายัง
ผ่าแล้ว
อ๋อโอเค
แล้วก็มาเป็นเนื้องอกผ่าตัด10 ครั้งแล้วอะ
โอ้โหให้มันจบแล้วกันขอให้เจ้ากรรมนายเวรมันหยุดแล้วกัน
แข็งแรง
ความตายไม่น่ากลัวสำหรับเราแต่มันน่ากลัวสำหรับคนที่อยู่ข้างหลัง
โชคลาภ โชค
ถ้าพักไวก็ได้พักไวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้รับลูกศิษย์นะครับมาได้
ลาภเขียนยังไงอะ
ลอลิงสระอาพอสำเภา
ลาภ พอสำเภา
กอไก่มีหัว
พี่เด็ดแกขยันน้อยไก่เนาะดูแกขนอิฐขนอะไรพี่เด็ดแก
ขอโชคลาภลูกๆอย่าเถียง
ลูกๆอย่าเถียง
ลูกได้มาไหมเนี่ย <laughs> ลูกอย่าเถียงเนี่ย
ก็มันชอบเถียงไงถึงไม่คบ
อายุเท่าไหร่ลูกคนเล็กอายุเท่าไหร่
ลูกๆ24
ลูกอายุน้อยอีกเลย
ลูกๆอย่า
ลูกๆไม่ดื้อวะ
24 ปี
อ๋อ
ลูกกี่คนครับ
3คู่แฝดไง
แปด
อย่าเถียง ขอ ขอ อย่าเถียง ลูกๆเป็นเด็กดีแล้วกัน
จ้ะเอาเลย
เด็กดี
เขียนทับกันได้เลยสบายๆเด็กดี ลูกผู้หญิงผู้ชาย
แฝดผู้หญิงคนผู้ชายคนหนึ่ง
แฝดหญิงคนแฝดชายคน
คนโตปากดีอยากให้ลูกๆไม่ดื้อ
โอเค ได้
แล้วก็ขอโชคขอลาภถูกลอตเตอรี่
พรุ่งนี้
จ้ะ แต่ไม่เคยซื้อหวยซื้อไม่เป็นถ้าซื้อลอตเตอรี่ซื้อได้
นี่ใกล้ อ้าว ก็ซื้อไปเลยจับปุ๊บเดี๋ยวก็3ตัว2ตัว
แล้วอยากถูกรางวัลน่ะออมสินน่ะ
ขอให้ได้เอามาเอา
นะขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆออมสินนะ
จ้ะ โอเคจ้ะ
ถ้าถูกจะพาเด็กๆมาอย่าให้มันดื้อนะ
โอ้โห ทำงานอะไรลูก
ลูกๆมีลูกหนึ่งคนเล็กอะยังเรียนอยู่
แล้วน้องนั้นทำงานอะไร
คนโตเป็นครูสอนดนตรีแล้วก็ลูกสาวขายออนไลน์
โอเค ได้เลยคนที่ว่าเล่นดนตรีมันติดอยู่แล้วเขาไม่มีพรสวรรค์ ถามว่าจะให้ขุนกวีไปเล่นกีตาร์ได้ไหมเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็น
เขาเล่นไอ้นี่ดนอะไรนะ ทรัมเป็ตอะ
โอ้ทำเป็ดอะมาใกล้อ๋อเข้าใจแล้วน้ำเป็ด
อย่างของในหลวงอย่างนั้นน่ะ
ไม่เล่นผมเล่นไม่เป็นละพวกนี้ยากมันต้องพรสวรรค์นะแบมือ
เลย
เอานะ อย่างแรกขอให้สุขภาพดีให้มะเร็งมันหมดไปไม่
ใช่ใช่
ลุกไม่ลามถูกไหม
ใช่
แล้วก็โชคลาภ
ใช่ ให้ถูกรางวัลใหญ่
ใหญ่ใหญ่โอ้ใหญ่เราเอาให้ลูกไม่เถียงอีกต่างหากเนาะ
ๆใช่
ถ้าเถียงก็ตบปากให้สั่นเลย
มันจะตบเราสิ
โอ้โหตายห่าแล้วสวนแม่งเลย ไม่
ไม่กล้าทำอะไรลูกเดี๋ยวลูกร้องเราร้องแทน
ล่ออู้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว เอา โอเค
ทำให้เขาเกรงใจเราหน่อย
จ้ะ โอ้โหไอ้ลูกบังเกิดเกล้า ถ้าดูอยู่ฟังแม่งนะน่าสงสารชิบหายเลย ต้องมาขอกูแล้วพึ่งกับมูแล้วให้ลูกเชื่อฟังเนี่ย มันถึงยุคนี้แล้ว ที่ขอพรให้ลูกเชื่อฟังเยอะมากไม่ใช่รายแรกโอเคขอตามนั้นนะมะเร็งลูกเชื่อฟังนะโชคลาภ โอ้โหนี่ก็มูพอได้เนี่ยโอเคอ่ะ
ใช่ไหมแล้วโดนของไหมเนี่ย
หน้าวันนี้โอเคนะ อ่ะไปนะลูกเชื่อฟังเด้อไปแปะปูอ่ะมะเร็งหายอ่ะแปะปู
อันนี้นะครับ
เอามาคิวที่61เอามาเป่านี่ก่อนมานี่ก่อน
แปะตรงนี้เหรอ
จับมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอปากเป่านี้ก่อนเป่าสักก่อน มาโชคลาภทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง
จะกลับแล้ว
จ้า โอ้โหขอบคุณมากร่วมบุญเดี๋ยวส่งตะบูนมาเจรจาธุรกิจที่ลาว
เดี๋ยวจัดการเลย
โอ้ยใหญ่โตพอควร
ตกลง13,000
ฮะ
หมื่น
อะไร13,000วะ
ก็หมื่นเมียเลยใช่ไหม
อ๋อตอนนี้โอ้โหตอนนี้น่าจะเกินหมื่นแล้วแหละดูทรงแล้วตอนแรกว่าจะหยุดตอนนี้ไม่หยุดแล้วดูทรงแล้ว
เออ 12,000 3,000 2-3 คนหรือว่า2-3 พันไม่รู้แล้วทีนี้
เป็นคนดีได้ไม่ถึงครึ่งปีมั้งใช่ไหมไก่ <laughs> ไอ้เหี้ย กูตอนนี้ผมหยุดดูพวกลูกศิษย์แล้วเนี่ย กู ดีไม่เหนื่อย ไก่บอกตาเด็ดด้วยเดี๋ยวเป็นลมมาชิบหายดักแดดยิ่งอายุเยอะอยู่ ไปเชิญ
อยากเลยลากลับเลย
จ้าโอเคนะขอให้ปังๆกว่าเดิมลื่นๆลื่นๆแบบปูที่ฐานเลย
อ๋อ
แน่นอนลื่น
ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดมา60เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
เจ้ามาเสริมดวงต่อโอเคมา
เขียนเลยครับ
อะไรเขียนโอเคขอบคุณมากอ่ะหลบหน่อยเขาจะหยอดขอบคุณที่ร่วมบุญเด้อ
ลืมขอ
แม่เสียดายอิดไว้เฮ้ยเอ้ยเสือกมาล็อตหลัง ถ้ามาล็อตแรกๆในกำแพงแดงแพรดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรมันตัดเหล็กตัดขอบก็สวย
ตัดเสาตัดเสา
ตัดเสาก็สวย จ้าโอเคขอบคุณมากนะ วันนี้หยอดนะ
นั่งขัดสมาธิเลยป่า
ถูกหวยเด้อ
ต้องการอะไรเขียนเยอะๆนะสุขภาพร่างกายการงานการเงินโชค
มีโชคลาภร่างกายแข็งแรง
โอเค
ลาภ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ป๋านะ โอ้โหหนึ่งเอาเขียนไปเถอะเดี๋ยวมันได้นาทึดเลยมาช่วยกันร่วมสร้างเลยกำลังปูลานศิลาแดงกันเนี่ยถ้าตอนแรกถ้าเกิดเราไม่ปูแดงเราไม่เข้าเลยมันต้องปูทีเดียวเลยจบให้มันแดงแป๊ดไปเลย
ผมรู้จักอาจารย์ตั้งแต่อยู่ข้างนอกนู่นแล้วแต่ผมไม่ได้มาหา
เหรอ มีอยู่ข้างในนะผมย้าย
แล้ว จะมาได้3-4 ปีแล้วไม่ได้มาเพิ่งมีมาพอดีน้องก็พามาเพราะเราไม่รู้จักจังหวัดนี้
ผมไอ้นี่ไง แล้วผมเพิ่งย้ายมานี่ที่จอดรถมันเยอะมันเป็น private อยู่ถนน
เมื่อก่อนอยู่ทางริมถนนใหญ่ใช่
ไม่มีแล้วมันชุมชนมันเยอะใช่ป่ะ
ผมผ่านแล้วผมเห็นรถจอดเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วอยู่นี่มันสบายมันแบบเปิดมาปั๊บก็ได้ไปออกอะไรต่างๆวนเงี้ยชิลเงี้ยกำลังดี
ขยับเข้ามานิดนึงโอเคครับ
2 วัน
ตั้งใจดี
ดีเด้อ สายมูปังเฮง มาแบมือ อันนี้นะทำธุรกิจอะไรเรา
อ๋อตอนนี้ก็รับเหมาเป็นบางช่วงฮะก็คือ
โอ้ยได้นะงานเยอะ
เป็นแค่แบบงานจ็อบไปเงี้ย
ๆอ๋องานจ็อบอายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่
ก็คือแบบ
ขำ
ช่ว ยน้องไปอะไร
ขำ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำงานอะไรแล้ว
อ๋อก็คือขำๆไปช่วยน้องอ่ะโอเค
ครับเพราะตอนนี้ก็ลูกสาวก็ดูแลอยู่
สุขภาพดี
ก็สุขภาพดี
ทุกอย่างดี
เดี๋ยววันหน้าพาลูกสาวมา
ได้มานะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทุกอย่างดีดีพร้อมนะ ได้งานจ็อบๆดีๆคิดอะไรก็สมหวังเด้อไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยอ่ะหน้ามานี่ให้สุขภาพร่างกายดีนะ โอเคไป62
อันนี้แปะเสียนปู่แล้วก็อธิษฐานขอพรเมื่อกี้
อันนี้คืออะไรครับ
แผ่นทองแปะเศียรปู่
แต่อธิษฐานเสียนฟู
ใช้
มาขอบคุณมากเป็นไรเอ่ยวันนี้
มา
เจ็บทั้งตัวอาจารย์
เราก็ว่าเราโดนของมาเนาะเรามาถึงเจ็บ เขาบอกว่าโดนของมาใช่ป่ะ
จ้ะ
มาจากจังหวัดใส
เพชรบุรี
โอ้ใกล้ๆโอเคขอบคุณมาก
แต่คนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ ตายแล้วจังหวัดยอดฮิตเลย โชคดีเดี๋ยวเจอกันนะอย่าลืมบอกแต่ด้วย โอเค มาใกล้ เอานี้ออกมวยผม
ที่เก้าผมมาออกครับ พนมมือหลับตา
มือ เวสะภุสะเวสะออกมาออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะที่มันอยู่ในตัวออกมาไอ้ผีออกมาไก่ปิดท้ายมึงเจอกูแน่ไป เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุฒทางโอมพระผุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ออกไปสักขะทาวุฒทาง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 ไป สักขะทาวุฒทางออกไปสักขะทาวุฒทางโอมพระพายนะพัดพาเอาพญามนนะที่มันซ่อนอยู่ในร่างนี้ไป สักขะทาวุฒทางยกมายกแขนยกขามาไอ้ มึงเฮ้ย ออกอยู่นานครับอยู่ซ่อนขาเอ้ย ออกไป ออกไปเลยไป ไป หลุดไปไอ้ผีไป ไป ไป มึงมาจากไหน มึงบอกกูมาสิ คุยกันบอกให้ผัวชื่นใจหน่อยโดนมาได้ไงผัว มันโดนมาจากไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะไป อีห่ามาเกาะมาแกะตัวอยู่ มาอยู่กับเขาทำไม โอ้ยคัน ไป โอ้ย ออกไป ไปเลย ไป ไป ออกไป ออกไป ไปซะ ไป ที่มันเจ็บตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันเกาะแกะอยู่หลุดไปรู้ไอ้ผี มาเกาะมาแกะ
กลางคืนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยได้ แล้วก็วิ่งตามตัว
ใช่ใช่มันมีอยู่ซ่อนอยู่ ที่มันอยู่มานานแล้วมันเป็นเรื้อรังอ่ะมันต้องพามาใช่ไหม
10 กว่าปีแล้วนะ
10 กว่าปีใช่ไหมมันเรื้อรัง บางคน10 ปีเอาอย่างใจให้หายในทีเดียวใช่ไหมไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ย ยอมยังล่ะผีจ๋า มาใกล้ๆกูหน่อยดิกูไม่ให้กู โอ้ยเสียดังตึกเลยขอหาขาหักแล้วมั้งไอ้สัตว์ ไป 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 อืม โอ้โหมันแต่ร้องอย่างเดียวเว้ยเฮ้ย อีกข้างวันนี้โอ้โหกูระเซ็งจริงผีมาให้ร้องเลยฮะ
มันเจ็บอ่ะ
บอยแล้วมึงจะอยู่ทำไมล่ะฮะ
มันเจ็บ
เออมึงจะอยู่เขาทำไมมึงออกไปได้ไหม
มันเจ็บมันเจ็บมากเลย
เอาข้างนี้มา แล้วมึงมายังไงล่ะมึงบอกกูสิ มึงจะออกไหมล่ะ
มันเจ็บมากเลย
ก็มันเจ็บสิโอ้โหกูละปวดหัวจริงไอ้ผี มึงจะออกไม่ออกล่ะ
เจ็บมากเลยอ่ะ
เจ็บแน่นอน ไม่มีปานี
มันเจ็บมากเลย
ไป ไป ไป
มันเจ็บมากเลย
ไป
มันเจ็บมากเลย
ไป ไป ไปเลย
มันเจ็บมากเลยเว้ยเว้ยเว้ย
หนูมันจะเวยเวยเวยอีกแล้วกูมึงออกเถอะ
มันเจ็บมาก
เขามาลงบ่อยไหมผีอ่ะผีมาคุยบ่อยไหม
อะไรนะ
ผีเข้ามาคุยบ่อยไหมผีอ่ะสิงเขาบ่อยไหม
มันเจ็บมากเลย
ไม่
ว่าอะไรนะ
ผีเขามาสิงเขาบ่อยไหมเข้ามาสิงหรือเข้ามาอะไรอ่ะหรือไม่
ที่นี่เหรอ
ไม่ที่บ้าน
ตัวเขาเนี่ย
ที่บ้านปกติอ่ะ
ปกติ
ที่นอนไม่ได้อะมาวิ่งบ่อยไหม
วิ่งวิ่งวิ่งเลยมันวิ่งทั้งตัว
มันวิ่งทุกคืนอ่ะ
บอยโอ้ย
มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้ยเอามาค่อยๆเอาหัวขึ้นมาลุกขึ้นมาขอดูอีกทีดิ โอ้ยตายแล้วกู วิ่งทั้งคืนเลย โอ้ยตายแล้ว คืออาการคือเขาวิ่ง หนักตัว ถูกไหมไม่เคยลูกหลุดไม่เคยอะไรไม่มีเด็กไม่มีอะไรนะเคยแท้งเคยอะไรไหม
มันเคย บางทีมันก็จะเก็บ
ไม่มีค่ะไม่มี
ไอ้ก็เด็กเลยมั้ยนี่ โอ้ยเชี่ยเป็นกุมารทองไอ้สัส ค่อยว่ากันเอานี่มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูอีกทีนะแป๊บหนึ่ง ถ้าอยู่ไอ้เหี้ยแม่งก็ต้อง ปวดหัวใช่ไหม เอามา มาใกล้ มาเดี๋ยว โอ้โห แม่ มาอีโน โอ้โหกูไอ้เหี้ยไม่เข้าเลยเว้ยเสียวกลัวผี ไปหาที่อื่นมาเขาว่าเป็นอะไรบ้าง เคยไปหาที่อื่นไหม
ไปหาหลวงตาอยู่จ้ะที่หัวหินหลวงตาบอกว่าโดนของมา
หลวงตาว่าไง ใครทำมาล่ะ
โดนของมาแต่เขาทำแบบไม่ให้ถอนนะว่าอย่างนี้
กูมันถอนได้แล้วเนี่ยมันทำแบบไม่ให้ถอนทุกอย่างมีทางแก้มานี่ มา
เขาว่าอย่างนี้หนูก็
มาหาผมนี่ กลับมาอย่าเยี่ยวแตกแล้วมั้งมานี่ หลับตา มามือ เวสะภูสะออกมา ออกมา มา ไปซะไอผี ออกไปเลยรู้ไหมอีห่าที่มาอยู่ในตัวอยู่ในกายเนี่ยรู้ไหม ไป รู้ไหม ไป ไปสติสตังฝันเข้ามานะ อาบน้ำมนต์ไปฝันเข้ามาสติโอ้โหเหี้ยกลัว ฝันหนีบีฟอร์แล้วมั้งอีห่า เอามาคิวต่อไปมา
62
63แล้วมั้ง63แล้ว
63
มา63หมดแล้วเหรอ เอาอีสัตว์
เสริมดวงอาจารย์
อะไร อ๋อเออนี่มา กูนึกว่าไข่อ๋อรับพรเดี๋ยวรับพรโอเคอ่ะ
ต้องมาซ้ำหรือเปล่าอาจารย์
ก็เดี๋ยวมาซ้ำดูเพราะผมต้องมาดูว่าเฮ้ยมันยังคงค้างอยู่เพชรบุรีนี่ใช่ป่ะล่ะ เออใกล้ๆมาดูนะคราวหน้ามาครั้งหน้าถ้าเกิดว่างก็เข้ามา โอเค น้ำมนต์โอ้ยเขา จบจิตจบ
อาจารย์ครับ เจ็บคอทุเรียน
เอาไปเอาเลยเอาไปเลย เอาเลยแกจะเอากี่ลูกก็เอาไปเลย2 ลูกก็ได้ครับ เอาเถอะ
มาได้เลยอาบได้เลย
โอ้ขอบคุณมาก เอามึงอีหอกหัก ไป หมดโฟกหมดโฟกหมดโฟกไปเอานี่มา เออ น้ำมือ ดีๆเด้อไปเชิญเอารับพรกูจบแล้วกูจะหนีแล้วนวดแล้วพรุ่งนี้อีกเอารับพรนะเอามึงอะไร อ๋อไม่เป็นไรโอเคนะรับพรเด้อนะที่ดูอยู่วันนี้นะก็ประมาณ63คิวนะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะขอให้ทุกคนเนี่ยนะโชคดีแล้วกันนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรต่างๆมันออกไปแล้วกันอะไรที่มันเกาะแกะอยู่ที่โดนคุณไสยมนต์ดำ ที่เครียดอยู่ที่ทุกข์อยู่ที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เจอทางออกทั้งหมดแล้วกันนะ สุขภาพดีแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะเป็นโรคร่มโพล่มไทรของทุกๆคนแล้วนะหลายคนนะแล้วก็ ประสบแต่ความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะเวสะภูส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 ะพุทธังหลังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะนะโอเค จบสักทีวันนี้ ติดเลยตัด